สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาแนะนำแนวทางลาวพัฒนางวดวันศุกร์นี้นะครับมาลุ้นกันคุณผู้ชมว่า งวดนี้สูตรจะผ่านไม่ผ่าน เพราะว่า วันจันทร์กับวันพุธสูตรของผมนั้นไม่มานะครับสูตรไม่ผ่าน มีอาทิตย์ที่แล้วเข้าสองวันก็คือวันพุธกับวันศุกร์ ก็ลุ้นกันดูนะครับถ้าชอบถูกใจก็ ลองตามดูได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจนะครับ งวดนี้ผมมีโครงสร้างอยู่หลักๆผมจะเอาแค่เจ็ดชุดนะครับ ผมจะตัดศูนย์สองกับศูนย์สามนี้ทิ้งไปผมจะไม่เอาไปนะครับจะมีเจ็ดชุด แล้วก็มีเพิ่มมาอีกชุดหนึ่งนะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด แปดชุด บนล่างก็มาลุ้นกันดูนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมฝากคำเตือนนิดหนึ่งคุณผู้ชมข้อมูลนี้เป็นแค่การคำนวณหาตัวเลขล่วงหน้าเท่านั้นใช้ดุลพินิจของท่านในการรับชมสนับสนุนให้ซื้อเฉพาะเลขรางวัลที่รัฐบาลออกให้เท่านั้น ห้ามนำไปเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง และ ศูนย์ สาม ที่มาที่ไปของเลข ชุดนี้นะครับผมทำสูตรเลขเด่นขึ้นมานะ สูตรเลขเด่นอยู่ทั้งหมดห้าสูตรนะครับคุณผู้ชม อันนี้จะมีสี่สูตรเดี๋ยวผมจะให้ดูวิธีคำนวณ สูตรนี้จะได้แปดกับเก้าสูตรนี้ได้แปดกับเก้าสูตรที่สามนี้ได้หนึ่งกับสามแล้วก็สูตรที่ สี่ได้หนึ่งกับสองนะครับวิธีคำนวณก็ตามนี้เลยนะหมื่นพันสิบบนหมื่นร้อยสามครั้งบวกหนึ่งหมื่นพัน ร้อยสิบหน่วยบวกกัน ถ้าเอาเฉพาะสูตรเลขเด่นนะผมจะตั้งไว้ที่หกงวดนะครับเพราะว่ามีบางสูตรที่เดินแค่หกงวด บางสูตรที่เดินมากกว่าหกงวดนะครับแต่ว่าจะเอาแค่หกงวดตั้งแต่งวดที่ออก เก้าหกเก้าสอง จนถึงงวดที่แล้วก็คือหกสอง แล้วก็มีอีกสูตรหนึ่งนะครับสูตรนี้ สูตรที่ห้านี้ใช้หลักพันหลักร้อยหลักหน่วยบวกหนึ่ง งวดนี้จะได้ที่เก้ากับศูนย์นะครับทีนี้มาดูว่า แต่ละสูตรเป็นยังไง ผมจะเอาสูตรที่มันจับคู่ชุดแล้วมันเข้านะครับแต่ว่าจริงๆแล้วผมจะตั้งตัวนี้แหละแปดกับเก้าเนี้ย เป็นตัวหลัก เอามาจับกับ หนึ่ง สอง สามมันก็จะมีอยู่ทั้งหมดหกชุดนะครับ หกชุดก็คือ อ่า เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สามนะครับแล้วผมก็จะเอา อ่าเก้า ศูนย์เนี่ยจับคู่กับหนึ่ง สอง สามเหมือนกันก็จะเป็น ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สามเพราะว่าเก้ามันมาชนกับสูตรนี้อยู่แล้วนะครับมันจะมีเก้าชุด ในงวดที่แล้วเดี๋ยวผมจะชี้ให้เฉพาะ คู่ชุด สูตรที่มันจับคู่ชุดแล้วมันเข้านะครับก็จะมีสูตรที่สองกับสูตรที่สี่ ที่จับคู่ชุดแล้วมันเข้ามาหกงวดติด แล้วก็สูตรที่สี่กับสูตรที่ห้าจับคู่ชุดแล้วมันเข้ามาหกงวดติดนะครับ ส่วนสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองเนี่ยจับคู่ชุดเข้ามันเข้ามาห้างวดนะครับ แต่ว่าสูตรที่สาม กับสูตรที่สี่นี้ค่อนข้างที่จะไปคนละทางกันนะครับ สูตรที่สองงวดที่แล้ว สองอันนี้หกนะครับมาดูสูตรที่สองกับสูตรที่สี่ก่อน สอง หกออก หก สอง เก้า สอง ออกสอง เก้า ศูนย์ เจ็ดนะครับออกศูนย์ เจ็ดล่าง เจ็ด เก้าออกเจ็ด เก้าบนแล้วก็แปด อ่าเก้า แปดออกแปด เก้าล่าง อันนี้เก้าอันนี้สองนะครับออกเก้า สองบน เข้ามาหกชุดถ้าจะเอาสี่อ่าเอาชุด นี้กับชุดนี้จับกันนะครับมันก็จะมีแค่สี่ชุดนะ แล้วก็สูตรที่สี่กับสูตรที่ห้า หก สองเข้าบนนะครับสอง เก้าเข้าล่าง เจ็ด ศูนย์ อ่าออกศูนย์ เจ็ดเข้าบนอ่าเข้าล่าง ออก เจ็ด เก้านะครับเข้าบน ออกแปด เก้าเข้าล่างออกเก้า สองเข้าบน มันจะเหมือนกันนะครับ มันจะเหมือนกัน แล้วก็สูตรนี้มันจะเดินตั้งแต่งวดที่ออกแปด เก้า อันนี้แปดอันนี้เก้านะครับ งวดออกเจ็ด เก้าอันนี้เจ็ดอ่าอันนี้เก้าอันนี้เจ็ด ศูนย์ เจ็ดอันนี้เจ็ดอันนี้ศูนย์ สอง เก้าอันนี้สองอันนี้เก้า หก สองอันนี้หกอันนี้สอง งวดนี้มันจะชนนะ มันจะชนกัน แปดกับเก้าเนี่ย ผมก็เลยเอา เก้าสิบ จับกับหนึ่ง สอง สามอีกชุดหนึ่งแปดเก้าจับกับหนึ่ง สอง สามมันก็จะมีเก้าชุดนี้นะครับ เก้าชุดที่ผมตั้งโจทย์ไว้นี่แหละนะ แล้วทีนี้ แล้วทีนี้ผมมีสูตรเลข ตัดนะครับ ก็คือสูตรนี้ งวดที่แล้วผมก็ใช้ตัดอยู่นะแต่ว่า คู่ชุดมันไม่มานะครับงวดที่แล้วเนี่ยเข้าที่เลขหก คู่ชุดของผมได้เต็มที่แค่หกหนึ่งนะครับ เต็มที่หกหนึ่ง ใช้หลักพันสี่ครั้งหน่วยบนบวกแปดงวดนี้จะเป็นสอง สาม สี่ เดินตั้งแต่แปดเก้านะครับเป็นต้นมา ถ้าเอาสอง สาม สี่ตัดมันก็จะตัดศูนย์ หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง แล้วก็สูตรสามตัวอีกสูตรหนึ่งคือสูตรนี้ สูตรนี้ใช้หลักพันสิบบนบวกแปดงวดที่แล้วแปดศูนย์สอง เข้าที่เลขสองนะครับงวดนี้หนึ่งอ่าเจ็ดเก้าหนึ่ง ถ้าเอาเจ็ดเก้าหนึ่งตัดมันก็จะตัดศูนย์สอง ศูนย์สาม แปดสอง แปดสาม ผมมีแค่สองสูตรนะที่จะเอามาตัดมันก็จะเหลืออยู่เก้าสองกับเก้าสามนี่แหละสองชุดที่ไม่โดนตัดจริงๆแล้วทีนี้ผมหาสูตรที่จะมาทำเป็นเลขเด่นนะครับเลขเด่นตัวเดียวผมลองเอาสูตรห้าสูตรที่เป็นเลขเด่นนี่นะเอาห้าสูตรเนี้ยลองมาจับชนกันดูนะครับทำย้อนหลังไป ห้างวดตั้งแต่งวดที่ออกแปดเก้าเนี่ย จนถึงงวดที่แล้ว ถ้าไล่กันตามสถิติย้อนไปในลักษณะแบบนี้นะครับมันก็จะ อย่างงวดนี้ ห้าสูตร แปดเก้า แปดเก้า หนึ่งสาม หนึ่งสองแล้วก็เก้าศูนย์ หาตัวที่เด่นที่สุดงวดนี้มันจะมีเด่นที่สุดก็คือเลขเก้าตัวรองมันจะมีแปดกับหนึ่ง ส่วนสามศูนย์หนึ่งเนี่ยอ่าสามศูนย์สองเนี่ยมันจะมีอย่างละสูตรนะครับทีนี้มาไล่สถิติย้อนดู งวดที่ออกหกสองเนี่ยมันจะชนที่เลขหกนี่สามสูตรชนที่เลขสองเนี่ยสองสูตร ออกหกสองนะครับ แล้วก็งวดออกสองเก้ามันจะมีเลขเก้าเนี่ยเด่นที่สุดแล้วก็ ที่ชนสองสูตรจะมีสอง สามศูนย์ก็เข้าที่สองเก้า เก้าสองนะครับ งวดออกศูนย์เจ็ด มันจะชนเด่นที่สุดก็คือเลขศูนย์ ที่มีสองสูตรก็คือเจ็ดกับหก คู่ชุดที่มันเข้าก็คือ ศูนย์เจ็ด งวดออกเจ็ดเก้างวดนี้จะชนที่เก้ากับเจ็ดทั้งสองตัวแล้วก็มีสองสูตรก็คือ ศูนย์กับแปด แล้วก็งวดออกแปดเก้านะครับมันจะมีแปดอยู่ อ่าทั้งหมด ห้าสูตรมาครบแล้วก็มีเก้าอยู่สามสูตรมีศูนย์มีเจ็ด งวดนี้เข้าที่แปดเก้านะครับถ้าสังเกตดูในลักษณะแบบนี้นะ เท่ากับว่า <coughs> สามศูนย์ กับศูนย์สองเนี่ยจับคู่ยังไงก็ไม่เข้านะครับผมคิดว่านะในความคิดของผม เพราะว่า ห้าสูตรเนี่ย น่าจะติดเลขเด่น ไม่แปดก็เก้าไม่เก้าก็หนึ่งอยู่ น่าจะสักสูตรหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นศูนย์สาม ศูนย์สองเนี่ยผมก็เลยจะตัดทิ้งไปเลย ศูนย์สอง ศูนย์สามเนี่ยที่ชนอย่างละสูตร ผมจะเอาตัวนี้ เอาที่มันชนสูตรนี้ไปสักตัวหนึ่งนะครับก็คือ แปดเก้าเนี่ย เอาไปสักชุดหนึ่ง ขออย่างเดียวว่าอย่าเบิ้ลนะครับเพราะว่าพยายามหลีกผมก็พยายามหลีกเบิ้ลนะเพื่อจะได้ลดต้นทุนแต่มันก็บาเบิ้ลบ่อยจริงๆนะ <laughs> อ่ะตามนี้ก็แล้วกันถ้าใครไม่ทันยังไงก็เอาตามที่ผมว่าก็แล้วกันนะครับผมหาอ่า ชุดเน้นชุดเต็งให้ ก็จะประมาณนี้ เด่นเก้ากับแปดนะครับผมชี้ไปที่เลขเก้ากับเลขแปดตามสูตร ที่หนึ่งกับสูตรที่สองชุดเน้นจะมีเก้า เก้า สอง เก้า สามที่ไม่โดนตัดซะเลยนะครับแล้วก็ชุดรองจะมีแปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม แล้วผมเพิ่มแปด เก้าขึ้นมาแล้วก็ศูนย์ หนึ่ง สามตัวก็จะเป็นแปด เก้า สาม แปด เก้า สองเด่นระหว่างแปดกับเก้าผมเลือกตัวที่มันเด่นที่สุดก็แล้วกันนะครับ ที่เลขเก้าวันนี้หวยวันพระนะครับวันศุกร์นี้วันพระ อย่างที่ผมเคยบอกคุณผู้ชมนะว่าหวยออกวันพระส่วนมากจะมีไม่แปดก็เก้า แต่ว่าสูตรมันก็มาแบบนี้นะครับไม่ได้ไปบังคับเลขนะ สูตรมันมาแบบนี้ในลักษณะแบบนี้นะครับตามสูตร เน้นจริงๆก็จะเป็นเก้าสองกับเก้าสามนี่แหละ อ่ะลองดูคุณผู้ชมวันนี้วันศุกร์ ที่ยี่สิบห้านะครับมาลุ้นกันดูสูตรจะ ปังหรือจะพังนะ ชอบ ต้องชอบนะครับถึงจะตามอย่าเชื่อผม เพราะว่า สูตรบางงวดมันก็เข้าบางงวดมันก็ไม่มานะครับนะผมก็หยอด <laughs> ผมก็หยอดอยู่เหมือนกันงวดละร้อยงวดละร้อยอะไรประมาณเนี้ยนะ เผื่อมัน มาเผื่อมันเข้าก็พอได้ค่าปลาทูนะครับไม่มาผมก็ไม่เสียดายมากมายนะอันนี้คือพูดตรงๆนะครับผม โอเคคุณผู้ชมสองทุ่มครึ่งถ้าชอบถูกใจ วิธีคำนวณหาสูตรหาเลขเด่นนะครับก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม